นายกรัฐมนตรีเมื่อวานบอกว่าอะไร เราส่ง proposal ไปแล้วค่ะ เราส่ง proposal ไปให้ทางทีมงานของทรัมป์แล้วค่ะ แล้วก็เสียดายโอกาสมากที่คุณพ่อไม่ได้ไปยังไม่ได้ไม่ได้คุยกันคำถามคือก่อนหน้านี้เธอพูดว่าไม่ใช่
ครับ
proposal นะ เธอบอกว่าเธอมี working group เธอส่งกำลังจะส่งทีมงานไป คุยกับทีมงานของทรัมป์ค่ะนอกรอบก็จะมีพี่ชัยหนึ่งพี่ชัยสอง
นอกรอบใช่ไหมอืม ครับ
แล้วมีทีม บี โอ ไอ ตอนแรกเธอบอกจะเป็น working group ตอนที่สองเธอบอกส่ง proposal มาให้อะตอนแรกเธอบอกจะมี working group คือกลุ่มคณะทำงานเนี่ยเดินทางไปเจรจาเรื่องกำแพงภาษีกับทรัมป์แต่ยังหาวันนัดไม่ได้
อืม
แล้วเธอก็บอกว่าไม่ใช่หาวันนัดไม่ได้ แต่ว่าเราคุยกันแบบลับๆเพราะเรารู้จักกันเพราะตอนเด็กๆเคยกินข้าวด้วยกันรู้จักกับพ่อฉันฉันก็เลยคุยแบบลับๆก่อน เรื่องแบบนี้ไม่มีคำว่าลับจ้ะ
ครับ
มันต้องเปิดเผยตรงไปตรงมาภาคเอกชนก็รออยู่พอตอนที่สามเธอบอกว่าส่ง proposal ไปแล้ว proposal อะไรเราก็ไม่รู้ ส่ง proposal ไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้ว proposal ส่งไปทำไม ขณะที่ฮุนมาเน็ตเขาไปเจรจาแล้วจ้ะ
อืม
ฮุนมาเน็ตประเทศกัมพูชาเล็กๆที่ฮุนมาเน็ตไม่ยอมรับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่อ่ะ เขาไปเจรจาแล้วจ้ะ เขาไปต่อรองกันแล้วจ้ะเขาได้แล้วจ้ะญี่ปุ่นไปคุยแล้วจ้ะว่าฉันจะซื้ออะไรฉันจะให้อะไร ต่างๆนานาในเอเชียเขาไปแล้วจ้ะ พ่อเธอเหรอโง่เธอก็โง่จะไปเชื่ออันวาอิบราฮิมอันวาอิบราฮิมยังเอาตัวไม่รอดเลย ถ้าหากดรมหาเดชกระทืบเท้าอีกทีคราวนี้ชีวิตอันวาอิบราฮิมจะมีอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย อันวาอิบราฮิมไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คนที่มาเลเซียรักและไม่ใช่คนที่เวทีโลกนั้นให้ความสนใจด้วยซ้ำไป อันวาอิบราฮิมนั้นเนี่ยในตลอดระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาแพ้ดรมหาเดชทุกทางแล้วถูกตัดสินว่า มีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมโยนเข้าคุกไปตั้งหกปี
อืม
เป็นคนสร้างภาพเก่งมากเพราะฉะนั้นพ่อเธอเนี่ยจะไปอันวาอิบราฮิมอะไร และคิดดูแล้วกันว่าเรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ไหมอยู่ดีๆเนี่ยเวลาเขาแต่งตั้งเนี่ยเขาแต่งตั้งคนที่ดูแลคือแบบรักษาการแทนกระทรวงนั้นกระทรวงนี้กระทรวงนี้เขาจะแต่งตั้งพร้อมกันในวันที่ตั้งครม.ว่าถ้าคนนี้ไม่อยู่เนี่ยคนนี้เบอร์นี้เบอร์นี้ไปช่วยกระทรวงนี้
ครับ
แต่เพิ่งแต่งตั้งเมื่อวานเพราะว่ามาริส ไม่อยากอยู่ใช่ไหม ในตอบมาสิ
รัฐมนตรีต่างประเทศอืม
มาริสไม่อยากอยู่ใช่ไหมมาริสชอบหิ้วกระเป๋าอ่ะมาริสไม่ชอบทำงานใช่ไหมอ่ะถูกไหม
ครับ
มาริสไม่อยากอยู่ใช่ไหมก็เลยต้องรีบแต่งตั้งคนมา
ภูมิธรรมกับ
ไม่ไม่เป็นพิชัยกับชูศักดิ์รักษาการที่ต่างประเทศ
อ่าครับ
พิชัยพิชัยพิชัยชุนนะ และสองคนที่จะมีปัญญาทำอะไร คำตอบคือคำถามคือย้อนหลังกลับไปนะคะ คุณปราณปรีเขาลาออกก็เพราะว่ามันมีคำสั่งที่แปลกประหลาดใช่ไหมคุณปราณปรีถึงอยู่ไม่ได้ แล้ววันนี้คุณมาริสนั้นอยู่หรือเปล่า คุณมาริสยังอยู่ไหมรัฐมนตรีต่างประเทศยังอยู่ไหม เรากำลังจะมีเรามีปัญหาเรื่องกำแพงภาษีของทรัมป์ มีใครไปเจรจาแล้วหรือยัง
อืม
ได้วันนัดหมายแล้วหรือยัง หรือเราจะไปรอเจาะเจาะเอาแบบไปยืนรอตามหน้าโรงแรมอ่ะแล้วเขาเดินมาหน้าโรงแรมแล้ววิ่งไปหาเขางั้นเหรอ เอางั้นเหรอที่กาตาร์งั้นเหรอ และที่มีข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศเขาเล็ดลอดออกมาคนในกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยอายแทบจะปี๊บคลุมหัวเลยอ่ะว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไปหาเขาเนี่ยเพราะว่าให้คนในนี้เนี่ยเด็กๆในนี้ไปติดต่อกับทีมงานที่กาตาร์ ขอให้เขาเขียนอีเมลมาฉบับหนึ่งเพื่อจะเอาอีเมลนี้ขอศาลออกไปใช่หรือไม่
อืม ครับ
แล้วศาลเห็นอีเมลแล้วศาลบอกนึกว่าแบบเออเออแกแกเออแกแกมาละกันเออ
ส่วนตัวไหม ส่วนตัวเกินไปอืม
หรือว่ารอรอตอนทรัมป์ลงจากรถจะเข้าโรงแรมอ่ะแล้วเราก็เออสวัสดี
ครับ หรือ หรือว่าทำ standee ก็ได้นะเออก็เอาแบบเดิมไปก่อนนะจะหลอกคนจะได้หลอกคนไทยได้ไงว่าโอ้ไปเจอมาแล้วคุยมาแล้ว standee นะเออ
เออ เออ พวก พวกคุณ ไม่มีแผนการอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องกำแพงภาษีทรัมป์ แล้วถ้าเราเจอกำแพงภาษีทรัมป์ขนาดนี้เราจะอยู่กันได้ไหมอ่ะ ปัจจุบันนี้เรายังอยู่กันไม่ได้เลยเขายากหมากแพงเลย ทีวีเนี่ยเอาคนออกกันไปโครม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 เลยเขาไปเล่นละครกันลงใน Netflix ในวิวใน Apple แล้วในสื่อใหม่ๆกันแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคุณทักษิณยังไม่เปลี่ยนเลยคุณทักษิณยังโอ้อวดอย่างเดิมเลยว่าโอ๊ยคนนั้นฉันก็รู้จักคนนี้ฉันก็รู้จักคนนั้นฉันก็รู้จักคนนี้ฉันก็รู้จักเหมือนเพลงไลฟ์เจนนี่อ่ะทุกคนเป็นเจนนี่หมดอ่ะ
อืม
ฉันรู้จักหมดทุกคนฉันรู้จัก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 คำถามคือเขารู้จักคุณทักษิณหรือเปล่า โบราณเขาพูดกันเอาไว้ว่าอย่าบอกว่าเรารู้จักใครจงให้ใครบอกว่ารู้จักเรา
อืม
ถูกไหม
ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่คือพ่อฉันรู้จักฉันให้พ่อฉันไปคุยและนายกรู้จักไหมอ่ะ นายกเป็นนายกนายกรู้จักไหมนายกต้องรู้จักด้วยสิพ่อต้องคายตะขาบให้ลูกสิลูกต้องไปเจรจาเองสิลูก speak English very well ไม่ใช่หรอเก่งไม่ใช่หรอมีทีมงานเข้มแข็งไม่ใช่หรอบรรดาทีมงานทั้งหลายเหล่านี้ที่ยืนประกบกันเนี่ยนายกไม่เคยยืนคนเดียวเลยนายกต้องยืนเป็นแผงเลยเธอชื่อแพทองธารเธอไม่ต้องมีแพของคนเนี่ยมายืนขนาบเธอหรอก
ยืนเป็นแพเลยใช่ไหมเออ
เออยืนเป็นแพเลยชื่อเธอแพทองธารไม่ต้องให้บ่าวไพร่พ่อเธอมายืนเป็นแพ
ครับ
เข้าใจไหม